โอ้โห เป็นประเพณีครับ อันนี้เป็นประเพณีโบราณโบราณครับผม มาทางพี้แน่ กางฮ่มไว้แล้ว เอ้ย อันนี้ของลุง <laughs> จ้า พ่อค้าแซนด์วิช ไป ไป โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ห้าม เอาเข้ามา เอาเข้ามา เออ เอามา
ห้ามขโมย
อันนี้ของลุง อันนี้ของลุง
งั้นหนูเองพ่อ หนูเก็บให้ มันจะเนียนอยู่ เฮ้ย พ่อ หนูเก็บได้ทั้งลูกอมทั้งเหรียญ 1 บาท
โอ้โห แล้วจะเอาไปแกะไหนเนี่ย โอ้โห
นี่ของหนู
โอ้โห
ของหนู ของหนู
โอ้
ของหนู เต็มกระเป๋าเลย ร้อน
ใส่รองเท้าดิลูก ใส่รองเท้า
เจ็บ เจ็บ ร้อน